ติดทั้งปากติดทั้งคีบเลยนี่ โอ้ยโป่งใหญ่ครับผม โดนอีกแล้วครับ แหมพอจะกลับพอจะย้ายหมายนี่ พี่โรดตะโกนเรียกฝั่งนี้ครับ เป็นไงพี่ โดนเหรอ โอ้ดุกทะเล เฮ้ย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 แม็กโดนแม็กโดนครับเข้าโคนไม้ไปหาย โอ้ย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 มาแล้ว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 ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหใหญ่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  สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พามาตกปลานะครับหมายเป็นปากคลองน้ำเค็ม วันนี้เหยื่อเรามีมาปลากระบอก กุ้งสดแล้วก็กุ้งเป็นนะครับมีเหยื่อมาสามอย่างเลยก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันวันนี้ว่าการพามาตกปลาคลิปนี้เนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่าจะได้เห็นปลาใหญ่ๆให้ชมกันบ้างไหมนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศไปเริ่มด้วยกันครับผมไป วันนี้เราจะตกกันกับเบ็ดเขาเรียกเบ็ดคันนะเบ็ดฝรั่งอย่างเงี้ยครับ มีเบ็ดมาคนละคันสองคัน สมาชิกมากันครบนะครับแม็กพานมิตรแล้วก็พี่โรด พานมิตรเขาอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> เลือกเอามุมปากคลองเลยใช่ไหมนายพาน มีเบ็ดมากี่คันเนี่ย สองคันอ่ะ น่าจะพอได้ลุ้นบ้างเนาะน้ำสวยดีนี่ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหัวน้ำขึ้นใช่ไหมนายพาน ดูหน้านายพานจะหาปลาใหญ่ๆมาให้ชมกันได้มั่งหรือเปล่า <laughs> มั่นใจแค่ไหนวันนี้ ห้าสิบห้าสิบเนาะ <laughs> มาลุ้นมาเอาใจช่วยในพานด้วยกันนะครับ ถ่ายให้ดูเหยื่อกันซะหน่อยนะครับนี่ กุ้งสดๆครับแช่น้ำแข็งมาแล้วก็ ปลากระบอกครับแล้วเอามาแล่เอาเนื้อมันเกี่ยวแล้วก็ตกเนาะ ปลากระบอกแล่เนี่ยก็เป็นเหยื่อเด็ดสำหรับตกปลาเหมือนกันนะครับถ้าใครรู้จักนี่ส่วนในถังนี่เป็นกุ้งเป็นๆนะครับซื้อมาครับตัวละห้าบาท ก็การตกปลาพวกปลากระพงเนี่ยกุ้งเป็นก็ถือว่าเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับผม ของคนอื่นเนี่ยเขาเบ็ดคันเบ็ดฝรั่งนะแต่ช่างณเดชน์สายพื้นบ้านนะครับนี่ เบ็ดขวดหรือเบ็ดกระป๋อง ก็จะมาตกแบบลอยทุ่นนะครับใช้ขวดน้ำเป็นทุ่นลอย และเหยื่อเป็นกุ้งเป็นครับนี่อ่า คนอื่นสมัยใหม่ก็สมัยใหม่ไปครับพื้นบ้านเราต้องมาด้วยนี่ เฮ้ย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 แม็กโดนแม็กโดนครับ ดูนะทุกคน ใหญ่ปะ เข้าโคนไม้ไปหาย
ยังอยู่ยังอยู่ปลายังอยู่ มันยังไม่ออก
นี่นี่นี่ ลุ้นด้วยกันครับ แม่กัดทีแรกครับ
โอ้เนี่ยนี่ดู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 
ดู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  เอา เข้าโคนปอไปหาย ยังอยู่ป่ะแม็ก
นั่นแหละอยู่นั่นแหละยังอยู่ฟังอยู่ อยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหใหญ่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  โอ้โห สวิงก็ไม่เอามากัน โอ้กระพงแดงครับ ดูนะดูนะ โอ้ย กัดตูมแรกก็โดนกันเลยครับ โอ้ย ดูย โอ้โห คันใครเนี่ย แม็กเหรอ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ไซโลตัวนี้ โอ้สุดๆครับทุกคนกระพงแดงนะภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่ากะลังแดงครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งฉายามันชื่ออะไรแดงเขี้ยว
แดงเขี้ยว
หรือว่าไอ้เขี้ยวของน้ำเค็มครับแม็กโดนแล้วนี่
ไม้แรกเลย
ไม้แรกโดนเลยครับ
เนี่ยปลาแร่ <laughs> กินปลาแร่เฉยเลย
โอ้ยใช้เหยื่ออะไร อ้าวนึกว่ากุ้งเป็น
โอ้โห
ปลากระบอกแร่ใช่ไหม
ใช่
อ้าวโอ้ติดอยู่ปลายปากนิดเดียวเองครับ แม่เด็ดแล้วครับทุกคนอย่างนี้นี่มาดูความสวยของเขาอีกทีนะครับนี่ ฉายาแดงเขี้ยวเนี่ยคือเนี่ยดูเขี้ยวเขาไว้ครับ นี่ เขี้ยวคมแล้วก็แหลมมาก กัดนี่นิ้วฉีกนะ ช่างณเดชน์เคยโดนกัดมาแล้วครับโอ้โห ตะลวดตะลังเลยนิ้วฉีก รักษาอยู่หลายวันครับนี่ดูเทียบกับมือ แม่แล้วอ้วนตุ๊บเลยนะตัวนี้นี่ อืมสุดๆจริงๆครับ มันก็ไม่ได้ตัวกันง่ายๆนะปลาอย่างนี้ครับผม จังหวะดีๆโชคดีๆฝีมือดีดวงดีนี่ มันต้องสมพงกันครับ ไม่ ภาษานักตกปลาก็ต้องบอกอุปกรณ์กันหน่อยแม็กคันอะไร
อะไรไม่รู้
ไม่รู้นะลอกอะไร
ลอกอะไรไม่รู้อะซีเกตอะ
สายเบอร์อะไร
สาย มาสามห้ามั้งสามห้าหรือสามสิบเนี่ย
สาม สามห้าปอนด์ใช่ไหม เบ็ดเบอร์อะไร
เบ็ดเบอร์สิบสอง
เบ็ดเบอร์สิบสอง สายหน้าเป็นสลิงใช่ไหม
สลิงเลยสามห้าปอนด์
อ่ะ เผื่อใครถามนะครับคันลอกไม่รู้จักเนาะ ลูกมั่วเอาใช่ไหม <laughs> โอ้ ในพานได้ลุ้นกันแล้วนี่ เราเข้าหมายกันเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ แม่แม็กโดนมาแล้วครับหนึ่งตัว อ่ะ อันไหนในพานยืนนะ นี่อย่างนี้มันถึงสวยนะในพานนะ ชอบใจนะในพานนี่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 อ่ะไหนยกนิ้วโป้งเยี่ยมหน่อย นี่ครับผมอ่ะไปชมกันต่อ พี่โรดตะโกนเรียกฝั่งนี้ครับ เป็นไงพี่ โดนเหรอ พี่โรดใช้เหยื่ออะไรอ่ะ ปลาอะไร ใช้เหยื่อกุ้งเหรอ กุ้งตายเหรออ่าอ่าขึ้นมาพี่ โอ้ดุกทะเล แม่ เรียกเสียงลั่นเลยครับ <laughs> หนีมาอยู่ตรงนี้คนเดียวแล้วพี่นะ อ่ะ พี่โรดใช้เหยื่อกุ้งตายได้ปลาดุกทะเลครับ ตัวสวยอยู่นะพี่นะ แหม เอาแล้วครับเข้าหมายยังไม่ถึงชั่วโมงมาตัวที่สองมาแล้ว ดุกทะเลตัวนี้ ปลาเนื้อดีแต่อันตรายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตำโคตรปวดเลยนะเนี่ย
ครับ
ฮ่าฮ่ามาแล้วครับผม การปลดปลาดุกทะเลเนี่ยต้องหักเงี้ยงก่อนนะพี่นะ
ครับผม เก็บไว้ครับ
แล้วก็เหน็บไว้กับกาบมะพร้าวเหรอ
ครับผม
อ่า ทิ้งมัวซั่วไม่ได้เดี๋ยวเหยียบกันเองเนาะ
ครับ
เงี้ยงสามกระโดงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าว มา บวกสองครับบวกสอง นี่ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะย้ายหมายกันนะครับ ฝนตกครับตอนนี้ พี่โรดได้อะไรมาตัวหนึ่งเนี่ย
โตครับ
โอ้โตด้วยนี่ แม่อีโปงนี้น่าตกสนุกแล้วนี่นะพี่พี่เนาะ
ครับ
อ่ะมามามาขึ้นมา โอ้อีโปงใหญ่ครับ มามามาติดทั้งไหนเนี่ย
ติดหมดเลยครับสอง
เออ ติดทั้งปากติดทั้งคีบเลยนี่ โอ้อีโปงใหญ่ครับผม นี่ทุกคนดู โดนอีกแล้วครับ แหมพอจะกลับพอจะย้ายหมายนี่โอ้ ดู
ตัวสวยตัวสวย
แม่สงสัยจะอยู่ต่อไหมเนี่ยพี่ อีโปงหน้าหาดตัวใหญ่ด้วยครับ สองตัวติดๆเลยนี่ ตัวที่สามมาพร้อมกับอะไร
พันเบ็ดหักครับ ปลาใหญ่ครับ
<laughs> เห็ดโคนกินเบ็ดหักเลยเหรอ
ครับ
โอ้ไม่คุ้มเลยนะอย่างนี้นะ
ครับ
แม่ก็ยังได้อีกตัวนะสามตัวติดๆเลยนะพี่โรดโชว์โชว์เดี่ยวเนี่ย
ครับ
แม่อีโปงตัวใหญ่ๆดีเกินด้วย แม็กก็เหมือนจะโดนใช่ป่ะ
ฮ่าฮ่าโอ้ยตัวสวยด้วย
อะไรอ่ะ
ติดโค้นเนี่ย
โอ้เห็ดโคนใหญ่ครับ แม่ เราเราเหวี่ยงปลาใหญ่กันพักนึงได้พงแดงกับ ปลาดุกเนาะแล้วก็มาตกหน้าหาดได้ ปลาพวกปลาอีโปงปลาเห็ดโคน ย้ายมาหน้าหาดดีกว่านะแม็กนะ <laughs> เอาเลย นี่ ตกปลาเห็ดโคนปลาอีโปงดีกว่าครับ มันก็อยู่ติดกันกับปากคลองนี่แหละแต่ว่าฝั่งปากคลองน้ำลึกนะตรงนี้เรามาตกเป็น หน้าหาดครับน้ำมันจะตื้น พี่โรดได้เห็ดโคนมาเอ้ยได้อีโปงมาใหญ่ๆอ่ะแม่ ตัวกำลังกำลังเลยครับ ลองดูอีกสักพักนึงนี่เดี๋ยวค่อยย้าย <laughs> ตอนแรกว่าจะย้ายไปในคลอง อยู่ป่ะพี่
อะไร
โดนหนึ่งแล้วนะ
โคตรต่ำ
มายัง
ไหนอ่ะ
นี่
อุ้ย
โอ้ย นี่นี่นี่ สองตัวคู่เลยครับ
ครับของงาน
เห็ดโคนเห็ดโคน แม็กกระโดนนะ ปลาอะไร โอ้โหดูเห็ดโคนครับแต่ละตัว
ไซ ตัวใหญ่มาก
อุ้ยไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมแม็ก <laughs> อยู่นี่กันอีกพักหนึ่งเนาะแดดอ่อนๆแล้วนี่ อ่ะ ตอนนี้น้ำเต็มฝั่งแล้วครับน้ำขึ้นเต็มที่แล้วนี่ มีคลื่นมีลมค่อนข้างแรงฮะ ฝนก็ตกตกหยุดหยุด ตอนนี้เป็นไงพี่โรจน์
เงียบอยู่ครับ
ว่าอากาศเป็นไง
อ๋อ
แดดออก
แดดออกครับ แต่ที่เกาะดำแล้วจะถึงแล้วหมน
เออ โนโนโน ฝนตกฝนหยุดอยู่เนี่ยครับแต่ตอนนี้นี่ฝั่งเกาะช้าง มืดหมดเลยครับนั่น อยู่เปล่า
อยู่ครับ
เอาอยู่อีกแล้ว เสียดายเบ็ดคันเล็กหักไปหายเนาะ มาอะไร อ้าว
ปลาฉลาม
กด กดเหลือง
เหลือง
ตัวนี้นี่กินแรงอยู่แล้วนะเออ
ครับ
ทุกคนครับ เราย้ายหมายมาแล้วนะ ดูดูดูคันนี้ติดอะไร
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เอากันมาหมดกันเลยอ่ะ
ไม่วิ่งเนาะแต่มันมาเรื่อยๆ
เฮ้ย
อุ้ย ขาดเหรอ
อืม
อุ้ย แม่ มาถึงปั๊บเอาเลยครับ กำลังจะบอกว่าเราย้ายหมายจากปากคลองน้ำเค็มมาที่ เขาเรียก
ปลาแบบสมิธเนี่ยคุยขึ้นไปเลยเนี่ย
เขาเรียกหัวหินนะตรงนี้ เป็นคลองน้ำเค็มเหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นต้นคลองอ่ะมันจะ ผสมกับน้ำจืดมันจะเป็นน้ำกร่อย
ไม่ได้ลงไปเอาอ่ะ
อุ้ย หลุดครับ ใหญ่ด้วยหนักเลยอ่ะ
ขาดไปแล้ว
ในพันสันนิษฐานว่าจะเป็นอะไรตัวนี้ กินแล้วมันไม่มันไม่ลากเหมือนปลาเนาะ
อืม
เพอเผลอจะเป็นปลาภาพเอาเนาะในพัน
จะเป็นตะภาพก็ไม่รู้อะ
เออคลองนี้มีนะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำมันก่อยนะเนี่ยอย่างงี้เนาะ
น้ำปล่อยครับ
เออ แม่เสียดายครับ ขาดไปหาย
มันมาจนถึงนี่มันมาขัดหินอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยมันหมกหินเลย
มันดึงมาเรื่อยๆนะเพื่อนเนาะ
มันมาถึงสงสัยมันจะซุกเข้าหินหรือเปล่าเนี่ย
เอาเอาเอาถือว่า พอได้เรื่องได้ลอยอยู่ครับเดี๋ยวนั่ง นิ่งๆกันสักพักหนึ่งดูบรรยากาศกันเรื่อยๆ
มันเม็ดเบาแล้วมันอยู่อันนี้
เออ คลองนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคลองบ้านสะพานหินนะครับ เป็นคลองที่หมู่บ้านของช่างณเดชน์เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นเต็มที่ครับกองหินตรงนี้อ่ะมันก็เลยจมน้ำไปเนี่ย ปกติถ้า มาตกช่วงน้ำแห้งน้ำลดเนี่ยตรงนี้จะเป็นลานหินกว้างเลยครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงที่วัดอยู่หน้าน่ะมันเป็นเวิ้งหินเป็น เขาเรียกตรงนี้เป็นวังหินทั้งวังเลยครับมันจะมีพวก กระพงแดงกระพงขาวตรงนี้นี่ ปลาสากก็เคยตีได้กันนะครับจากที่ ประวัติที่ผ่านมาแล้วก็มีพวกปลาบู่น้ำจืดมีพวกปลาดุกทะเลครับผม ต้องดูว่าอะไรมันจะกินเราบ้าง เมื่อกี้ดึงไปทิ้งครับพานมิตรว่าจะเป็นตะภาพ แม่ยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตัวนะตรงนี้ ตอนนี้ ใกล้มืดแล้วครับทุกคนฝนลงแล้วนี่เดี๋ยวต้องมุฟกลับกันแล้วครับ แฟลชกล้องทำงานแล้ว เดี๋ยวเก็บเบ็ดเก็บอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปปลากันที่บ้านแล้วกันเนาะ วันนี้ น่าจะได้พระเอกที่ปลากระพงแดงอะนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม มาสรุปปลาของคลิปนี้กันนะครับนี่ ไปตั้งแต่ต้นคลิปนี่ได้กระพงแดงใหญ่เลยครับแล้วหลังจากนั้นก็ แต่ปลาดุกทะเลตัวหนึ่งเนาะแล้ว ชุดนี้ตกอยู่หน้าหาดก็ได้ปลาอีโปงกับปลาเห็ดโคนนะครับ คลิปนี้นี่ปลากระพงแดงแหมได้ตัวเดียวก็ ยังแอบเสียดายอยู่เนาะน่าจะได้มากกว่านี้สักหน่อยเพราะว่ากินตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ เดี๋ยวมาลองชั่งกันหน่อยนะ ถึงโลไหมไซส์นี่ ป๊าบเข้าให้อุ้ยโลฝาครับ กิโลสองอ่ะ หนึ่งกิโลสองขีดครับทุกคน ฉายาเขาคือ แดงเขี้ยวนะครับหรือว่าไอ้เขี้ยวของน้ำเค็มนี่ ส่วนที่เหลือก็ชุดนี้ครับปลาอีโปงใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวไปอัดปลาอีโปงกันดีฝ่าครับหมายหน้าหาดตรงนี้นี่อีโปงใหญ่ๆดีเหลือเกิน แล้วก็เห็ดโคลนเนี่ยครับ ไซส์โตๆเลย โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาปลากระพงแดงเนี่ยนะครับไปทำเมนูให้ชมกันแล้วเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้มาทำครัวกับในช่างแอลนะ ในช่างแอลหายไปไหนมาเนี่ย
ปวดฟันครับ
ปวดฟันเนาะ <laughs> ก็สาวน้องคายมาเป็นลูกมือนะวันนี้ เราจะทำเมนูอะไรกันครับในช่างวันนี้
เอ่อปลากระพงแดงนึ่งมะนาวครับ
กะลังแดงหรือว่ากระพงแดงนึ่งมะนาวใช่ไหม
ครับ
อ่ะเริ่มด้วยการ เอารากผักชี
ครับลองลองก้นจานไว้ก่อนครับ
อ่ะ เอารากผักชีรองก้นจาน
ครับ
จากนั้น
ปลาวางลงไปครับ
ปลาวางปลาตัวใหญ่ด้วยเนาะโลฝานะตัวนี้ในช่าง ในช่างไม่ได้ไปตกกับเราด้วยครับปวดฟันซะหลายวันนี่ เราจะนึ่งปลากันสักก่อนนะ ก่อเตาไว้แล้วนะครับ นี่ จากนั้นก็แค่รอใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ฟันตลบอบอวนมองไม่เห็นอะไรเลยครับนี่ เราจะนึ่งให้เนื้อปลาเนี่ยสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนายช่าง
ครับ
จากนั้นเราจะปรุงรสต่อเนาะ
ครับ
ช่างแอลเขามีน้ำปรุงสำเร็จมาใช่ไหม
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
อ่าน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสครับ
อ่ะชูรสน้ำมะนาวน้ำปลาเนาะ
ครับ
ทำเป็นน้ำราดน้ำซุปมันครับ อุ้ยหอมไปแล้วครับทุกคน กระพงแดงนี่จะมีอะไรเด็ดเท่าแล้วในช่างเนาะ
ครับ
แหม จากนั้นทำไงครับ
เราจะใส่กระเทียม
กระเทียมซอย
ซอยครับ
อ่า จะเป็นการใส่เครื่องแล้วจะนึ่งต่อเนาะ
ครับ
อ่า แหม่กระเทียมนี่ก็น่ากินนะนึ่งมะนาวขาดไม่ได้นั่นในช่างเนาะ
ครับ
โอ้ย แค่ปลานึ่งนี่ก็หอมฟุ้งแล้วครับ อืม
แล้วก็ตามด้วย
พริกแดง
พริกแดงครับ
พริกแดงจินดาใช่ไหม
ครับ
อ่า สีสันความน่ากินมันอยู่ตรงนี้นี่นี่ <laughs> อ้าว โอ้ยสุดๆครับเมนูนี้นี่ อ่า ได้แบบนี้แล้วทำไงต่อ
เราก็จะปิดฝานึ่งไว้อีกสักพักหนึ่งครับ
คือจะนึ่งรอจนสุกเลยใช่ไหมรอบนี้
ครับ
อ่ะ ปิดเลยครับ ความหอมมันบอกว่าสุกแล้วใช่ไหมในช่าง
ครับ
อ่ะ มาดูกันหน่อยครับ ว้าว ทุกคนดู โอ้โห ดูเนื้อมันมากเนาะใช่ช่างเนาะ
ครับ
โอ้โห จากนั้นก็ทำยังไง
ใส่มะนาวครับ
ตกแต่งก่อนเนาะ <laughs> ปลานึ่งมะนาวก็ต้องมีมะนาวฝานใช่ไหม
ครับ ครับ
นี่ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกันไป สุดท้ายเราใส่
ต้นหอมครับ
ต้นหอมซอยเนาะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็จะตามด้วยผักชีครับ
ผักชีฝอยใช่ไหม
ครับ
ความจริงมันต้องใช้ผักชีฝรั่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้
ไอเปียวครับไม่ใช่ไอเปียว
<laughs> อ่า สาวหนองคายไปซื้อแล้วไม่มีครับ แบบนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับผม เดี๋ยวช่างแอลจะอบอีกแป๊บนึงใช่ไหม
ครับผมให้
ให้ผักมันหอมหน่อยเนาะ
ครับ
อ่ะ เอาเลย เสร็จแล้วนะเปรี้ยว
ค่ะ
ได้ชิมกันแล้วครับ มับก็ให้ โอ้โห หอมหอมสุดๆเลยครับ หอมมะนาว อืม กระพงแดงนึ่งมะนาวครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกัน มาแล้วครับ สาวหนองคายจัดแล้วนะ <laughs> ปลาใหญ่ๆแบบนี้ครับ ชื่นใจแน่นอน อ้าว ปลาตอนใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
ราดน้ำซุปเข้าไป โอ้มะนาวเป็นแว่นพริกเป็น <laughs> เม็ดๆเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ช้าๆชัดๆอ่ะช่างแอลเอาเลย อย่า อ่ะเปรียวก่อนก็ได้เออ โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
หอม
<laughs> หอมไหม โอ้ยน้ำกลืนน้ำลายตามเฮือกเอื้อกเลยครับนี่เมนูนี้นี่
อื้อหือ
ไงเปรียว
สดชื่น
สดชื่นอีกแล้วอ่ะ <laughs> ชื่นใจใช่ไหมสดน้ำซุปร้อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วปลาตัวใหญ่เนื้อสดๆนี่เด็ดแน่นอน ช่างแอลว่าไง อร่อยเหรอ
อร่อย
ฝีมือตัวเองนะ คือช่างแอลก็เป็นพ่อครัวประจำแก๊งเพื่อนๆนะนะใคร ใครอาจจะไม่รู้นะครับเวลาไปเที่ยวกันเนี่ยเวลาต้องทำครัวทำอะไรช่างแอลจะเป็นเชฟใหญ่ของแก๊งเราอ่ะ
อืม
โอเคไม่ไหวแล้วล่ะ
อร่อยต้องให้แม็กไปตกมาอีก
<laughs> คลิปนี้แม็กเป็นพระเอกนะครับผม อ่ะเปียปิดคลิปเลย
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย